ตอนนี้เราก็ มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ประตู2ค่ะนี่แหละประตู2พี่เอรออยู่ประตู2นะคะ นี่
ไปลูก
ลูกสาวมาส่งนะคะ เจอกันที่บ้านลูก
โอเค
เราจะไปหาพี่เอกันนะคะ พี่เออยู่ไหนเอ่ย ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง กระเป๋าชมพูเลยเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ เจอกันแล้วนะคะทุกคนเราจะพร้
พอกันแล้วพี่น้องเลย
อมบินนะคะ ไปขอนแก่น
น้ำหาอยู่คนละขั้วโลกกันก็เลยว่าพอกันอยู่หม่องเก่าคือกันสนามบินค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคค่ะแต่ละเกียรติมันนะ
ตอนนี้เราก็ผ่านเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เช็คอินเรียบร้อยนะคะ กับพี่เอนะคะ
แม่ปัวนะตรงปกปะคะ
ตรงปกค่ะ
เขาให้เปิดแมสนิดนึงนะ
ไม่แต่ว่าตอนที่ส่งบัตรประชาชนให้พี่เอมันเป็นบัตรประชาชนเก่า มันเป็นตอนบวชสึกใหม่ๆไง
เนี่ย เอ๊ะก็ถามว่าแม่ส่งผิดหรือเปล่าใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้คืออัปเดตแล้ว
การเบาๆ
อัปเดตแล้ว ที่คนเขาก็ซื้อไว้
แม่เองมีสองอัน
เอาเหรอ
บางใจว่าอีกอันนึงเรื่องกระเป๋าอีกนึง
เอาเหรอ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เกตนะคะ
อ่า อีกได้ละเบิ่งกันเด้อ
ถึงแล้วถึงแล้วกระเป๋า ก็จะไป เกตไหนอะดู
เอาบอกเกียรติที่ใส่นี่
นะคะนั่นไง
PZ212 15B เกียรติ
เกตไหนอะ เวียดเจ็ด ตอนนี้กำลัง หาที่ขึ้นนะคะ นี่ไงเวียดเจ็ต
คอนแคน
ขอนแก่นนะ
คอนแคน
A1
A1219 BZ
A1 ไปนู่นค่ะ
A
A1 ค่ะ
ดีอยู่ก็ได้อยู่ก็ดีอยู่ก็ได้ยังไก่ความดันจะขึ้น
เอ้า เราต้องเอาตั๋วที่ไหนเนี่ย หรือว่าอันนี้ในนี้เลยเหรอ
ได้เห็นแล้วไหมขึ้นบนเครื่องนี้เลยค่ะเช็คอินออนไลน์มาแล้ว
อ๋อ เช็คอินออนไลน์แล้วนะคะทุกคน เราก็จะยืนสวยๆแบบไฮดรอลิกนะคะ เราจะไม่เดิน เราเหนื่อย เราเหนื่อยค่ะ ตอนนี้เราเหนื่อย เราใช้ระบบไฮดรอลิกนะคะ แม่ปอเคยมี มันอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น
ว่า
เขาทำงานอยู่ตรงนั้น
พี่น้องไม่ปล่อยแล้วมีความรัก
แฟนเก่า แฟนเก่า
อยู่รังสิตแต่ว่าก็ได้มาขึ้นอยู่สุวรรณภูมิเพราะแม่ปอบังคับ
ไม่ใช่ มันมีเที่ยวบินเวลานี้
อ๋อ เดี๋ยวบีมันพอดีกับพ่อ
แต่ไม่รู้ว่าเขายังทำงานอยู่ที่นี่อยู่หรือเปล่านะแต่ว่าแต่ก่อนเขาก็ทำอยู่นี่นะ ต
ตอนนี้ที่
รงเคาน์เตอร์ King Power
โอ้ยมาหาเกียรติเขาไปเบิดพี่น้องเอ้ยี
ไม่ได้จ บ ไม่ได้จีบ เราเดินก็ได้เนอะรู้สึกว่าช้าช้าเนาะหรือว่า
เป็นกระยางเลยห้ามกินด้วย
เราไม่รีบหรือเราไม่รีบ วันนี้เราจะไปเฉิดฉายที่ขอนแก่นนะคะทุกคนค่ะหลังจากพี่เอกลับบ้านตั้งแต่วันไหนพี่เอ
โอ้ มันเสียงเลยลืมเหรอ7 มื้อ 6 มื้อแล้วพี่น้อง
6-7 มื้อแล้วมั้ง
แม่น6-7 มื้ออยู่
6-7 วันเออใช่อุ้ยตั้งแต่ไลฟ์สดรอบ
ไม่
ไหนวะวันที่สี่ เสร็จหรือเปล่า
วันที่9หรือเปล่า
วันที่9เออใช่ใช่
ใช่วันที่ 9ที่8ที่8นี่มา
เออนะคะ
แปดเก้า
อ๋อพี่เอมา งานศพนะคะงาน
ที่แหลงมาเบิ่งเพิ่นซื่อๆนั่นแหละ
มาดูใจนะคะ
มาดูใจมาสั่น แบบดังมาเพิ่นสิเช่าอยู่แต่ว่ามันไม่หายนะก็เลย
ไม่ไหว แกไม่ไหวแล้วก็เลยได้อยู่ต่องานศพนะคะทุกคนค่ะก็ได้อยู่ยาวนะคะ ตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะเดี๋ยวคนเยอะ
ไปกัน
ทุกคนค่ะตอนนี้กำลังตรวจเข้าไปจุดตรวจค้นนะคะแต่ว่า
เขาไม่ให้แม่ปอผ่านค่ะ
พนักงานนะคะจำแม่ปอกับพี่เอได้ด้วยนะคะ FC แสงทองฟินแลนด์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็จะบินไปขอนแก่นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มีงานอยู่ขอนแก่น นะคะ
วันนี้ดูคลิปผู้ใหญ่บ้านร้องไห้เลย
ผู้ใหญ่บ้านร้องไห้วันนี้คลิปผู้ใหญ่บ้านร้องไห้นะคะดีใจมากเลยอยู่ไหนก็มีแต่ FC แสงทองฟินแลนด์นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างใน gate แล้วนะคะทุกคนค่ะก็รอขึ้นเครื่องนะคะ พี่เอกระเป๋าเกือบไม่ผ่านนะคะ
จะเอียงแน่กันที่นี่พี่น้องว่าจะหอบยังไงเนี่ย
กระเป๋าสีชมพูหวานแหววมาก
แรง
ตอนนี้ก็นั่งรอนะคะเครื่องเราออกกี่โมงพี่
อย่างนี้เลย 5:30ค่ะ
15:30แต่ตอนนี้เป็นเวลา 14 นาฬิกา บ่าย 2พอดี
เราก็นั่งเหงานอนงกไปนะคะ
เราก็นั่งรอดีกว่าจะตกเครื่องนะคะดีกว่าจะตกเครื่องนะคะ
แรงค่ะ หามาตัวเครื่องพี่น้องนี่ถือตัวไหม
รอบ มาพี่เอตกเครื่องอยู่บนตกเครื่องแล้วได้ซื้อตั๋วใหม่นะครับเพราะว่าหาที่เช็คอินไม่เจอนะคะ
โอ้บ่น
เพราะว่าเป็นสายการบินที่ไม่ค่อยขึ้น
เคยถึงครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรก นะคะตอนนี้เราก็
ไม่ถึงครั้งแรกแล้วค่ะ
ครั้งแรกจะได้กลับขอนแก่น
กลับไปบ้านเจ้าของเลยแต่ก็ห่างบ้านเจ้าของ80 โลนึงหรอกแต่ก็บ่ได้กลับบ้านดอกกับพี่น้องก็เฮ็ดงานค่ะ
เออ ใช่ เดี๋ยวเราถึงขอนแก่นเราต้องไปแหย่จมูกไอ้ RTK
เออนั่นแหละเขาสิไปหาหมอมา
เพื่อความสบายใจในการทำงานเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปไหนหรอก
อ๋อแม่เขาได้ยินว่าเขามีตรวจน้ำลายใช่ไหม
หรอ
ตรวจน้ำลายแม่นกว่าป่ะแต่ว่าแพงกว่า
อ๋อ
ด้วยแล้วก็แม่นกว่าด้วย
อ๋อเหรอ เออ
แล้วก็ไม่เจ็บ
เมื่อคืนไปกินข้าวกับพี่หมอแกก็ทำร้านเวดดิ้งนี่แหละแกก็บอกว่าเราไปฉีดวัคซีนมา2 เข็มของอันนั้นล่ะแล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า1 เดือนก็ฉีดได้แล้วเพราะอันนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีภูมิเขาก็เลยบอกแกก็เลยบอกว่าไปฉีดได้เลย แล้วทีนี้แกบอกว่าแต่ว่าถ้าฉีดแล้วต้องแบบเผื่อด้วยนะ2-3 วันหรือ5 วันเพราะว่า อันที่เราฉีดมามันไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าพอไปเจอไฟเซอร์เข็มที่3ที่เราจะฉีดอ่ะมันจะมีอาการ
แรงใช่ไหม
<laughs> เออมันจะแรง โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เรานั่งรอนะคะเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงแล้วก็
ต้องรอบนไปค่ะ
ไปเจอกันที่ขอนแก่นค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้นะคะก็กำลัง เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะคะแต่ว่าที่นั่งเราอยู่ข้างหน้าเราก็เลยจะได้ขึ้นสุดท้าย
แม่นค่ะน้อง
ใช่แล้วเพราะว่า
แต่เราจะได้เปรียบตอนลงค่ะ
พี่เอบอกว่าตอนลงเราได้ลงก่อนก็เลยได้อยู่ข้างหน้าดีกว่านะครับใครเป็นคนเลือกที่นั่งเขาเลือกให้เหรอ
เราจะได้ลงก่อน โอเค ไปเลือก
เอาเหรอเออ
เสียค่าเลือกที่นั่ง
เอาเหรอ
ก็ละ80 บาท
ครับ ตอนนี้ก็โอ้ยเครื่องบิน
บ่เหลือเขาก็บ่ได้นั่งไกลกันแล้วแม่
จริงถ้าเขาเช็คอินให้เราเขาจะไม่ให้เรานั่งใกล้กัน เดี๋ยวเราจะไปเฉิดฉายที่ขอนแก่นนะคะแต่ว่าตอนนี้ตาเริ่มไม่ไหวแล้ว
เต้นครูเลยสิรับ
เริ่มเบลอเลย
ก็สิรับจุ่มกันอยู่ที่ไหนจังจัง
แล้วคงแบบหลับตั้งแต่กรุงเทพถึงขอนแก่น โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่เครื่องในเครื่องค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นเครื่องนะคะแบบเฉิดฉาย เมื่อกี้ก็มี FC มาทักอีกแล้ว FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ขึ้นหลายแต่พี่น้อง
กำลังใจหลายเนาะ
เออกำลังใจเยอะ นะคะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังขึ้นเครื่องนะคะ คือแบบตกใจมากเลยแบบว่า ทักแบบ
ตอนนั้นก็ชื่อปอไหมคะ
โทษนะคะใช่พี่ปอมไหมคะใช่พี่เอไหมคะ
ไม่ปอแล้วก็สวยกันยังกระดังเนาะแม่ กับพี่น้อง เอาก็รู้จักกระดังคนพี่น้อง
เออ
พูดไป
ไม่บางทีก็เขินนะแบบว่า
บ่ชินบ่แม่
ไม่คือแบบว่าคนที่เขารู้จักเขามาทักเราแต่ว่าคนที่นั่งรอบๆข้างที่เขาไม่รู้จัก <laughs> เป็นใครหรอ
ไกลเหรอ
<laughs> เราก็เลยแบบว่า
อยู่ในยูทูบแบบละลายเนาะ
เออใช่
ที่อยากที่ยังแน่
เดี๋ยวเราตรวจบัตรที่นั่งแล้วก็จะไปนั่งที่นั่งนะคะ ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เราก็จะตีตั๋วนอนตั้งแต่กรุงเทพถึงขอนแก่นเลยนะคะ
จะมีว่าท่านออกรับเหรอ
เออเครื่องบินมันออกสิรับแล้วพี่น้องค่ะ
ถ้าไม่งั้นสู่ต่อพี่น้องก็ต้องนอนหนางีบนึงก็ยังดีต้นชั่วโมงหนึ่งคืนนี่หรอ
ชั่วโมงหนึ่ง
มัน
โอเคค่ะเจอกันที่ขอนแก่นค่ะเดี๋ยวของงีบกันก่อนนะคะ
เสียบแล้วพี่น้องบ่หูเมือง
ถึงขอนแก่นแล้วค่ะทุกคนค่ะ
อัพมิดซีรี
ตีตัวนอนแบบว่า
งูเมืออะไรกันไหมเผื่อ
เพิ่งมารู้ตัวตอนเขาให้เอาเครื่องลงนะคะทุกคนค่ะนอนแบบ นอนสนิทมาก โอ้โหกูเลยกรน ไม่รู้ว่ามีใครกรนหรือเปล่านะคะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
หมดแล้ว
หลับ แบบสนิทมากๆเลยนะครับ
ทางบริษัทขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ท่าอากาศ ค่ะ
ตอนนี้ ถึงแล้วถึงขอนแก่นแล้วนะคะเดี๋ยวอาจจะ
เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือ
หาอะไรแซ่บๆแล้วก็ไปแบบ
16:20 น.อุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ 36 องศาเซลเซียส
ให้มันแบบ ชื่นชีวิตชีวาก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่ง
ตอนนี้ถึงขอนแก่นแล้วนะคะทุกคนค่ะมีคนมารับแล้วนะคะสองหนุ่มก็มาด้วย
คร
นะคะ
ับ สวัสดีครับ
นี่นะคะกำลังแบบวันนี้เราจะไปรับเชิญที่บ้านใหม่พัชรีนะคะบอสมารับแล้วก็แม่แอนนะคะแล้วก็พี่เออยู่ข้างหน้ามาด้วยกันแล้วก็ ลูซี่แล้วก็ตัวเล็กนะคะ
นี่ไม่ปั๊มแกได้หนู
นี่นะคะแล้วเราจะ ต้องหาอะไรแซ่บๆทานแล้วล่ะ
ต้องเนื้อแล้วปะ
โอ้เรียนเรียน
อะไรแซ่บ
เรียน
ๆหรือว่าน้องแคมปัสอะไรแซ่บๆบูนะ
เออน่าจะดีอยู่ เออ
สองมาตรฐาน
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่บ้านใหม่พัชรีนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านคุณใหม่พัชรีแล้วนะคะทุกคนค่ะเบิ่งทีมงานแสงทองฟินแลนด์นางอยู่คน มาถึงแล้วนะคะ บอดกับมาหอดแล้ว คุณพี่ใหม่พัชรีก็มาอยู่นี่แล้วนะคะ เออ นะคะ
เขียนเพลงก่อนเหรอเฮาค่อยสิ
นั่งทับกันเลยพี่น้อง
ตายเด้อเจ้าภาพกดดันไร
คุณแม่คือขาวเดี๋ยวสู
คอยสบายเด้เวลานั่งไปหาอันคอยก็ยากกันสิล่ะนั่งก็สบาย
โอ้ยแคทนี่
คอยแบบชิว
สวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
คุณช้างมาแล้วนะคะคุณช้างมาแล้ว แม่จ๋าแม่จ๋าหน่อยสิคะ แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่จ๋าแม่จ๋า
พี่หมีกับแคทมี่ก็กำลังจะแต่งหน้านะคะ
แม่หยัง
สาวสวยแคทมี่นะคะพี่หมีมาถึงแล้วนะคะ
ย้ายผม
ย้ายผม นะคะทีมงานกำลังคุยสคริปต์กันนะคะ
เอามาเอาของเจ้าก่อนของเจ้าก่อน ขอยังจะเบิ่งเจ้าว่าเจ้าไปพิง
น้องแคมเข้ามาถึงแล้วน้องแคมไปรับที่สนามบิน
ตัดเล็บอยู่ครับ
ตัดเล็บ น้องกำลังตัดเล็บอยู่ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะ ฮะกำลังเตรียม คนน่ะ สวยหลาย นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าเวที น้องๆเขากำลังพากันซ้อมนะคะทุกคน โนซี่โซฟาเพิ่นโยบแล้วนั่น โซฟาเพิ่นโยบนั่น
ตอนนี้เราอยู่บ้านพี่ใหม่พัชรีนะคะ อันเพิ่นอยู่ขอนแก่น
แม่มาลัยหนูมีไหมวันนี้น่ะ
มีอยู่นะ
มาลัยบ้านซังหนู
บ้านเพิ่นสวยแห้งพี่น้อง
มีไหม
มี15 บาทอยู่แม่ไปหาเหรียญก่อน
หลังใหญ่มาก
ได้ยินข่าวว่ามีแฟนมาจีบเหรอ เหรอสวยเหรอเนี่ย
ก็สวยกันยังเนาะ
ตัวเล็กก็มาแต่ว่าแม่อยู่เพิ่นกำลัง
มันเล็ก คน หิวหลายพี่น้อง
แม่ปอกับพี่เอก็เพิ่งขึ้นเครื่องมาถึงขอนแก่น
ใจเย็นๆลู
หิวคักบอก
ก ใจเย็นๆ
พี่น้องเห็นแม่ปอบ่แม่ปอไปนอนหลับให้
ทุกคนค่ะตอนนี้ก็แต่งหน้าให้คุณพ่อคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมจะตุยแล้วครับทุกคนครับเพลียๆคุณพ่อคุณแม่ก็กำลังทานข้าวนะคะวันนี้ ก็จะกินข้าวกับแม่แซ่บแห้งบอก
มันอากาศเย็นไหมโซนร้อนๆแล้วมันมีแห้งไหม
มาพี่น้องป้องปลายผมเห็นอะไรเนี่ย
เห็นแล้วเกาหลีเกาหลี
มาเลยจ้าพี่น้อง
วันนี้มันพวกเกาหลีพี่น้องค่ะกำลังกินต้มเส้นพี่น้อง
เกาหลี มืออื่นเกาหลีพบแพ้จะบ่เนี่ยเกาหลี
บ่พบแพทย์ดอกแค่มื้อนี้ต้องกินยาเพราะว่าสีขึ้นหลายโพด
พบแพ้เช็คหน้าตา
อ๋อเออพูดดีพูดดี
บ้าเหรอ
เลิศเลิศนะ
พ่อ
ไม่ปล่อยไปแล้วนะ
นะคะทุกคนครับวันนี้กะทำงานตอนเช้าอยู่กรุงเทพนะคะแล้วก็นั่งเครื่องกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ขอนแก่นนะครับพี่น้องค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต่อบอยสีแซมไหมเนาะ
เอาภาษีเสร็จก็ไปซ้อมใหญ่2
พรุ่งนี้
วัน
นะ
แล้วก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบที่34นะครับวันเสาร์ที่18นี่พี่น้องผู้ใดว่าซื้อบัตรซื้อตั๋วฟ้าวแล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิแจกทองอีกแล้วมื้อสิพากันไปซื้อทองเบ้าเพิ่นเบ้าแล้วนี่เพิ่นสิไปซื้อทองแล้วก็สิแจกทองผู้ใดอยากรุ่นทองฟ้าวซื้อพี่น้องร้อยเดียวร้อยเดียวแต่ทางรุ่นทองได้หลายรางวัลแห้งถ้าบ่ได้ทองก็สิมีแป้งและมีตามีกาแฟมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะพี่น้องขาใกล้ปีใหม่แจกเป็นแจกคือแจกคักแท้
แจกเป็นแจก ทอง5 รางวัลค่ะ
ทอง5 รางวัล
แจกรอบเดียวไม่มีเวลา
เดี๋ยวแจกหลายเลยเด้อ
เพราะแอดมินผมมีเวลาคือคนอยากก็คือแบบคนแคปไล่ซื้ออัน แคป
จับรางวัล
จับแคปแล้วก็ไปตัดแต่ละคนแต่ละคนน่ะมันใช้เวลา
ใช้เวลาครับ
แต่ว่าก็ พี่น้องขึ้นมาหา6,000ไล่ซื้อน่ะ ถ้ากันตัดออกมาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นน่ะ
อืม
ใส่เวลาโดนแห้งได้แต่ว่าก็ต้องเฮ็ด เพื่อความโปร่งใสนะคะ
เพื่อความโปร่งใสนะคะบ่มีว่าทีมงานบ่มีว่าอย่างเด้อ
กินแค่กินแล้วเสร็จด้วย
ไม่มีลูกค้าร้านเถอะนะ
กินไปป่ะก็มากิน
อิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้วนะครับพี่น้องค่ะมื้อนี้กับผู้ใดอยากเข้าไปติดตามกับไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่ใหม่พัชรีนะครับพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้กับนี่แหละรอขึ้นเวทีแล้วก็กินข้าวอยู่นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ไปต่อพี่บอยสิริชัยนะครับพี่น้องครับ
แต่เจ๊ไม่ปอ
ไปหาแฟนแม่ปออุ้ยคนพ่อพูดถูกอ่ะนะครับพี่น้องขามื้อนี้กับ
แฟนทิป
จบคลิปแบบเพียงแค่นี้พี่น้องเดี๋ยวผู้อื่นมาทำงานกันต่อเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะว่าไงช่วยครับโอ้ยฝากรั่วเปล่า
ฝากด้วย
ยังไงก็เข้าไปช่วยไปกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ
ปากไม่ได้ถือเข็มไงมันต้องมีเข็มจิ้ม
หรอ ไปกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะชาสวัสดีค่ะ
เพราะว่าหัวลานก็เลยลาน
ว้า